สำหรับคนติดตามผมว่าอีเปิดโรงงานผลิตน้ำดื่มมันต้องมีอะไรมั่ง อันดับแรกผมบอกเลยต้องมีตังค์ครับ อันนี้สำคัญนะเพื่อน ถ้าว่ามีตังค์จะได้ ตังค์อย่างเดียวไม่พอนะต้องมีความรู้พื้นฐานธุรกิจกันได้เดียน แล้วก็ต้องเลือกช่างธุรกิจกัน ถ้าคนติดกระดุมเม็ดเล็กตู้กันเม็ดลังมากาย เตี้ยนะไม่ได้ไปไหนนะแต่ว่าค่ายดีขึ้น ก็มาเพิ่มตั้งกับน้ำ เพื่อไว้ตันกับการผลิตแต่ว่าจ้างผมมันทำใจไว้เลยในราคา ผมบอกเลยผมทำเพลง แต่นะครับมาเพลงบอกเลยผมมีรายละเอียดอธิบายชัดเจนหมดตรงแฟตาม ไม่เข้าใจให้บอก ผมพร้อมอธิบายทุกตัว แล้วก็ลูกค้าผมไม่ใช่ว่าทำเป็นจะเปิดปิดเครื่องครับ อันดับแรกคือต้องมีมันกันมาเล่ง ประตูทางเข้าทุกบ้าน อันนี้นะครับเป็นราวตากตั้งครับ อุปกรณ์ทดลองคุณภาพมา ตรงนี้เป็นพื้นที่ลานตั้ง แค่จะตัดนี่ ไฟผลิต ปั๊ม CNP คุณบอกเลยปั๊มนี่ตักเร่งตักเยียบ นี่ใช้มา วันหนึ่งไม่ทำได้700 ตันกันทำตอนนี้เครื่องทุกตัวแรงดันอยู่ของปี แล้วก็ไม่ใช่ตักไม่ได้วางพื้นนี้นะจะยกกระตักขึ้นมาสูงนิดหนึ่งเพื่อลบแม่น้ำกระเด็นแล้วก็มีฟ้ามานั่งกัน จะเปิดเครื่องอะไรเดี๋ยวพอตอนนี้เราน้ำอยู่เดี๋ยวผมปล่อยว่า จะโตอุปกรณ์ทุกตัวจะผ่านตัวควบคุมแล้วก็มีตัวตัดไฟ ระบบไฟกล้องเครื่องลงจะใช้ตัวที่เรื่องระบบไฟแสงสว่างใช้ตัวข้าวเพื่อหายในการสวิตช์ ซึ่ง อุปกรณ์รายละเอียด วัสดุวิจัยนี่บนว่าว หาดหลงต้นผมไม่เล่นผมบอกก่อนห้องนี้อย่างเดียวครับ ทำเดียวทำต้องให้จบครับทำเพื่อค่ากินกลางอย่าทำไปร่วมครับ อันนี้นี่วันนี้จะมาผมตั้งโอ้โหไม่ใช่เครื่องเตี้ยนะค่ายดีขึ้น เนี่ยรายละเอียด ประกอบยูเนียนทุกจุด มีปัญหาโต๊ด แล้วก็ยกได้เลยไม่ต้องตัดต่อโถ อนุระบบกล้องเบื้องต้นไว้กล้องน้ำดิบคนนี้ลงตั้งเก็บ แรงไงคือเป็นระบบรอบเบื้องต้น อันนี้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายคือปรับรสชาติน้ำ หรือว่าปรับขาเพียสก็คือเป็นทางการ ประมาณนี้ครับ เหลน คิวกันน้ำล้น ต่อน้ำทิ้ง บนว่าเป็นต้นใด งูบรรจุไรท่านิ่ม รถไฟต้องมีฝาครบ พัดลมดูดอากาศ อันนี้เอามาโชว์นะซึ่งเดี๋ยวอย่างรายละเอียดอื่นในพวกเลย
กดไปดิ
อันนี้นะครับวันนี้วันที่
เอา
18 พฤษภาคม 68ที่ผมบอกเรื่องจานมาวันหนึ่ง700 ตัน ทุกอย่างยังคงที่แรงดัน ปริมาณน้ำที่ได้ยังตาเดิมครับหมายเลขนี้ เอาไว้นี่ ตรงควบคุมไฟฟ้าใส่ไฟจะแยกซี่ชัดเจนแล้วก็มี มากกว่าตัวไหนเคยได้ไปหาในการเซอร์วิส นี่ครับจะมีเขียนบอกหมด ใส่ไฟกับแยกซี่ให้ นี่ยังไม่อัดที่นะ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่130ประมาณ130 130ได้น้ำอยู่ประมาณ25 ถึง 26 ลิตร นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปิดคอนะนี่น้ำดิบไม่มี แต่ฝั่งเสียงนี่เสียงปั๊มนี่เย็บ นี่ปั๊มทำงานอยู่นะผมบอกไว้ อันนั้นเลยเองใครดีไม่ใครดีป่านนี้ทำงานอยู่เลย
ไม่ได้ด่างกันเลย
นี่ตอนนี้เวลา 19.20 ยังไม่ได้กันดี <laughs> แล้วเอง แม้แต่เดี๋ยวลูกค้าจะเนี่ยเราแม้แต่ ก็ขณะนี้เวลา 22.40 การเดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ การ ทำให้เสร็จไม่ยาก แต่ว่าทำให้จบทำให้เรียมไม่อายครับ เลือกดีๆครับถ้าวันนี้ถ้าคุณเลือกคนติดตั้ง ตู้ก็เมื่อคนติดกระดุมไม่ได้ตู้ครับไม่ติดร่องไม่ติดร่ำไม่จ่าย ประมาณนี้ครับ ผมไม่ลาวหน้าซักก็จาง